ว่ามีด
สวัสดีครับ
ตั้ง
มื้อนี้
กูว่าอันใดค่ามีดค่าหยังจะเกลืออยู่
บรรยากาศครึมๆ มึงสินะครับเนาะกินลาบไก่กันครับมื้อนี้ ของแท้จมยังบุ
มาเอาแล้วขึ้นค่านี่ แล้วก็สั่งของ
คนดังครับคนดัง
สวัสดี
คนดังมาหน้า
ทีมงานเขยบันเสียงเก่านะครับ
เอ้ยบันเชียงครับลาบไก่คนดังบ่ครับนี่
บ่ดังครับบ่ดังบ่ดัง
หน่อยคือยังลุกอยู่
โอ้ดังอยู่ดังดังดัง
ลาบไก่ครับลาบไก่มื้อนี้ครับ
โคตรตรวจ
มาต้นสอดแกงครับ จับไก่ขังไว้ครับมื้อนี้สิได้กินบ่ครับมื้อนี้ เอ้อแล้วทางเปิดกะครับพ่อ เฮ้ยอย่าปากแห้งซะนะ เดี๋ยวเจ้าสิได้ยิน รักเขาจักโตครับมื้อนี้ ฮะ รักเขาจักโตมื้อนี้ เฮ้ย ไก่ยังไม่ตัวใหญ่แท้ จึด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  คุบ ไอ้ไอ้ไอ้ จับขาครับจับขาบักโจนไงบักโจนไง จับขามันดีด โย้ยได้กันนะครับมื้อนี้อย่าปากแห้งเพิ่นสิให้ ลาบครับลาบเมนูลาบมื้อนี้ครับ
โอ้ยบัดเกียโอ้ยยังก็ยากเลย้
โอ คนดังกินอเมซอนแต่มือ ธรรมดาตัว ธรรมดาเลยครับมือนี้ เชียร์กับจอน บุญเดียว ขนาดนี้ด็อกเตอร์กำลังจูครับ คนดังอยู่นี่
คนดัง
คนจูอยู่หุ่น
นางพอแล้วนางมาที่นางเนี่ยแบบคุ้มมัน
นั่งกับมากัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วทีมงานมันแก่กันได
กี่บ่ไอ้บอกเมียนมาถามมัน
ตายแล้วครับตายแล้วกำลังลาบ
ตายสาม
ผมแย่
ดกครับสายดกสายดก ไก่โจรตัวเป็นไงได้ครับนี่ เออ ขอบคุณเสียทางมันแก่นะครับเนาะ ที่อนุเคราะห์ไก่มาให้ลาบมือนี้ครับ
โอ้มามันสิเย็นบ่เย็นตอน
ฮะ ยินยังไงมันขึ้นมาสิดินี่ กระเบาหมากปรินครับ คนดังมาหน้า
ผมแย่ผมแย่
ผมแย่วันนี้ผมแย่ เฮ็ดผู้เดียวแล้วบ่มื้อนี้
ก็จะได้แล้วครับตอนนั้นได้กินครับ
เดี๋ยวออกหนังออกหยังก็ออกช่วยกันนะครับเนาะมื้อนี้ บ่ยากดอก แต่ช่วงถอดเสื้อผงเสื้อผ้านี่คือสิชินแล้วล่ะแนวมื้อนี้ถอดเสื้อผ้า
ข้าวเว้ยมันดิดมากใช่ไหม
ว้ายดิ้นจังได๋อยู่ ญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นละ เอาเลย เอาเลย ยาว
ว่าไปหาเครื่องต้มมาไว้
นี่ข้าวบวบครับ ลาบแซ่บๆ มื้อนี้ครับ นี่ โดยคนดังมานะครับ หมากปริญ
เอ้ย คือเก่าเลยพี่น้อง
ฝากติดตามทางเพจเฟซบุ๊กนะครับ ยูทูบก็ดีครับ พ่อเฒ่าเป็นไงเนาะ พ่อเฒ่าทางคุณ <laughs> ตอนนี้ต้องออกหนังครับ ออกหนัง โดยคนดังบ้านนาครับ หมากปริญ ฝากติดตามไว้ครับ ร้อนสตอรี่ เห็นบ่
ครับ
ช่องนั้นก็
ส่งฟิต <laughs> โอ้ เมียดแม่ เมียดแม่ว่า
เออ
เฮ็ดให้หายกูได้อย่างเนี่ย โอ้ย ยังกะไร
โอ้ยเนาะ คนดังกำลังแหกหนังนะครับเนาะ เพื่อสิออกหนังออกเนื้อครับ เพื่อสิไปลาบครับ เดี๋ยวยังไงก็ติดตามกันนะครับเนาะ ตอนพุ้นนะครับ ตอนกำลังสิลาบครับ หนังออกเนื้อครับ ตอนนี้ โดยเชฟผู้เชี่ยวชาญครับ จึ๊ด แต่มันบ่มื้อนี้
มันอยู่ครับ
มันอยู่เนาะ โอ้โห
เดี๋ยวอันนี้ออก
เอาเลยครับ ตาย
เขา
เนียง
เขา
เขาห้องเนียงครับ
เออ ยังละ
โอ้โห ต่างขึ้นไงเลยครับ ต่างหงอนไหม
มันเป็นไก่
แต่แซ่บครับ จืด จืด เป็นไงครับ เชี่ยวชาญครับ มีอยู่โลกเชือดไก่เก่าเลยครับนี่ คนดัง คนดังของเรานะครับ หมากปริญ
โอ้ ลูกจากอูแล้ว
อันนี้ด็อกเตอร์ครับ ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์
หมากปริญซื่อ
ด็อกเตอร์ เขาก็เจ้าอย่างครับด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์กำลังเตรียมเครื่องต้มครับ ยูโรดีแม็กครับ ดีโอดีมิก ดีมิก เมื่อดีแม็ก <laughs> มายูโรครับ ยูโร ยูโรดีมิก เอาเลยครับ ตอนนี้พรานคนดังกำลังซอยนะครับเนาะ เพราะว่าแกมักซอยนะครับ อีดอนดอนถือเอาเนาะ แม่นว่า
แม่นครับ
จังหวะนี้
มาเลย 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 มาเลย
อีดอนดอนบ่
อีดอนดอนนะ
อีดอนดอนครับเนาะ ฝากความคิดถึงกับอีดอนดอนแล้วนะ คันเห็นก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะ อีดอนดอนก็ได้
เป็นกะกดชักโครกยามคนเข้านำก้น
ชักโครกต้องกด คันบ่กดบ่ได้ ขี้ร้อย <laughs> ลาบไก่แซ่บๆ เหมือนกันครับนี่ โดยคนดังมาหน้าครับ เพราะว่าดังติดแล้วนี่ ก็เลยดับ
โอ้ย หยาบคักหลายจนมันเมียดบ่เข้า
เดี๋ยวในก็ติดตามแล้วเนาะ เดี๋ยวสิลาบให้เบิ่งครับ สูตรเขยบ้านเชียงครับ มื้อนี้ ครับผม
ไปหามันเลย
นี่ก็เป็น <laughs> เจ้าของช่องนะครับ
นอกแล้วครับ นอกแล้ว
ก็แรกก็ใส่น้ำมันลงไป ตำหัว ตำกระเทียมนิดหน่อย
ปาด น้ำเขียวเงาๆ
บ่ต้องให้น้ำมันมันพอใจ เพราะกระเทียมมันสีดำ เออ เฮ็ดไฟอ่อน ทีนี้มันสุกยากกว่าหมู่ก็คือ เนี่ย หนังมันกับเครื่องในมันเนี่ย เอาลงไปผัดนำกันเลย ผัดให้ลูกสุกแล้วยังใส่เนื้อมันก่อนครับ เนื้อมันสุกยังไงหรอก ว่าซะ ว่านะ
อ่ะ นี่สามีวะ
โอ้ มันหน่อยอะ
ไปก็ตามไว้นะ
บ่มีสายอันสต็อปไว้บ่
จะสต็อป
มันก็ตัดไปได้ไหม
เออ เขาแล้ว
บ่แม่น กด
มือกู
เอาบัดนี้แล้วเดี๋ยวเฮาก็
โอ้ย อยู่เนี่ยบัก
ใส่บักพริกเลยครับเด้อ ที่นี่ แล้วแต่เฮาสิมักเผ็ด มักใส่หน่อยใส่หลายเนาะครับ นี่ แต่พวกผมมักเผ็ดก็บ่ได้
ผมมักกันรส
สุดซ่า สุดซ่า ลองมีของอ่างเนี่ยติ
นาย
เอ้า ตะพี่มาแน่นั่น
มีหรอก แต่ลูกทรพีอะนะ
กูอีกแล้ว
ถ้าจะรับก็รับตัว
นอ
โอ้ อ่อนนี่ดีว่ะ
ไม่ได้อ่อนนะ แต่เราเร่งไง
ตักขึ้นมาเบิ่งกันนะ ตักขึ้นมาเบิ่ง
เนี่ย